10 นิ้วลูกนี้
กราบนมัสการพ่อครูค่ะ ในโอกาสที่พ่อครูครบ 88 ปีค่ะ ดิฉันก็มีความตั้งใจว่าจะเพิ่มศีลอธิศีลขึ้นค่ะ เพื่อบูชาพ่อครู แล้วก็ตั้งใจจะสืบสานงานที่พ่อครูสั่งสอนและก็ข้อวัตรปฏิบัติที่พ่อครูสั่งสอนนี้พยายามทำให้ได้ พยายามทำให้ได้แล้วก็รักษาศีลให้ดีขึ้นค่ะ
สาธุ
จะขอแทนคุณ